สถานชีวาภิบาลบ้านพรแดนสวง บ้านพรแดนสวงก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2546 ภายใต้พระอารักขยานและการนำของพระจิตเจ้า เพื่อให้ความสงเคราะห์และที่พักพิงแก่ผู้สูงอายุผู้ไร้ที่พึ่ง การทำงานอภิบาลดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุและผู้ไร้ที่พึ่งในแต่ละมิติของคณะเซอร์บ้านพรแดนสวง ตลอดระยะเวลา 20 ปีทำให้สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ไร้ที่พึ่งแห่งนี้ สามารถจัดเป็นต้นแบบการอภิบาลจิตวิญญาณของผู้สูงอายุผู้ไร้ที่พึ่ง ให้พบกับความสงบครบบริบูรณ์ในช่วงสุดท้ายแห่งการเดินทางของชีวิต บ้านพรแดนสวง พระพรแห่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้ครบบริบูรณ์ บ้านพรแดนสวงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ ไปสู่ความบริบูรณ์นิรันดร เพื่อนำพระพรด้านสุขภาพกาย จิตใจ สังคม ปัญญา และจิตวิญญาณ ครบบริบูรณ์แก่ผู้สูงวัย ผู้ไร้ที่พึ่งทุกคนที่เข้ามารับ
ระยะเวลาที่เข้าสู่ช่วงปีที่ 21 ของการเดินทาง บ้านพรแดนสวงยังคงรักษาพระพรแห่งความซื่อสัตย์ในการดำเนินภารกิจหลัก การดูแลรักษาสงเคราะห์ผู้สูงวัย ตลอดจนผู้ไร้ที่พึ่งและพักพิง โดยตระหนักถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของชีวิต หลักธรรมคำสอนของพระเยซูที่ว่า เมื่อเราหิวท่านให้เรากิน เรากระหายท่านให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ต้อนรับ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านทำสิ่งใดต่อพี่น้องผู้ต่ำต้อยของเราคนหนึ่ง ท่านก็ทำสิ่งนั้นต่อเรา ด้วยแรงบันดาลใจบนฐานพระเมตตาและความรักมั่นคงของพระเจ้า บ้านพรแดนสวงพร้อมกับภาครัฐและชุมชน จึงมุ่งมั่นพัฒนาการดูแลรักษา การมีส่วนร่วม ส่งเสริมและฟื้นฟูการสร้างคุณภาพชีวิต แต่งเติมความฝันของผู้สูงอายุด้วยหลากหลายกิจกรรม ล้วนเพื่อก่อเกิดการบูรณาการผสมผสานการเรียนรู้สู่เป้าหมาย การดูแลแบบประคับประคอง การเดินเคียงข้างให้กำลังใจ พยุงจิตใจซึ่งกันและกัน การสัมผัสธรรมชาติ บรรยากาศร้อนหนาวของชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อม เป็นการปล่อยให้ธรรมชาติประคับประคองและเยียวยา ส่งผลให้แต่ละคนยอมรับเวลาแห่งชีวิตอย่างสงบในบั้นปลาย พันธกิจการดูแลแบบประคับประคอง หรือ Palliative Care ของบ้านพรแดนสวง ก้าวเดินสู่ชุมชนและครอบครัว โดยคณะเซอร์ยังคงติดตามเยี่ยมเยียน ให้ความรู้ความเข้าใจ พร้อมกับครอบครัว ให้บริการพร้อมช่วยเหลือ เดินเคียงข้าง ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลที่เป็นไปตามมาตรฐานระดับสากล หรือ Hospice Care
สวัสดีค่ะเซอร์ปอนมาลีว่องไว เป็นเซอร์นักกายภาพบำบัดประจำบ้านพรแดนสวง ที่บ้านพรแดนสวงได้มีการออกกำลังกายร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิก การรำ ซึ่งในผู้สูงอายุของเราก็มีการออกกำลังกายร่วมกัน ซึ่งกระตุ้นให้แสดงความรักต่อตนเอง และต่อผู้อื่น ซึ่งในบ้านพรแดนสวงก็มีพนักงานของเรามาร่วมออกกำลังกายด้วยอาทิตย์ละครั้ง ในการร่วมกันเต้นแอโรบิก ในท่าลดแรงกระแทกค่ะ และการออกกำลังกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การขยับบริหารข้อต่อ ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น ทำกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ ก็ยังมีการฝึกการสั่งการของสมองและระบบประสาท ซึ่งในผู้สูงอายุของเราก็จะมีกิจกรรมบำบัดเข้ามาช่วย และการออกกำลังกายในท่าบริหารสมองค่ะ และมีการฝึกการทรงตัวในผู้สูงอายุ และการฝึก สร้างกำลังกล้ามเนื้อให้แข็งแรง โดยการใช้แรงต้านเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นถุงทราย ยางยืด หรือว่าใช้น้ำหนักตัวเข้ามาช่วยทำให้กล้ามเนื้อของผู้สูงอายุมีกำลังเพิ่มขึ้น แข็งแรงขึ้น สามารถที่จะทรงตัวได้ดีขึ้น และป้องกันการหกล้มได้ค่ะ ผู้สูงอายุในบ้านพรแดนสวงนะคะ ก็มีการออกกำลังกายร่วมกันอย่างดี เต็มใจที่จะออกกำลังกาย เพราะว่าในการออกกำลังกายนั้น เรากระตุ้นให้ทุกคนนั้นแสดงความรักต่อตัวเองค่ะ
ปั่นปั่นปั่นโอ้โห ได้กี่ร้อยแล้วคะ
ได้200ละ
<laughs> โอ้ได้200แล้วเก่งมากเลย โอ้ สุดยอด
สวัสดีค่ะ ยายชื่อยุพาทุถาวร มีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะสถานที่นี้รับเลี้ยงคนช่วยเหลือคนสูงอายุ ด้วยความเต็มใจแล้วก็มีหมอมารักษาที่นี่ทุก2 เดือน แล้วก็การกินอยู่ก็สุขสบายดี อาหารสมบูรณ์ การเจ็บป่วยมาเซอร์ก็รักษาให้ ทุกอย่างดีหมดทุกอย่างการหลับนอนที่นอนทุกอย่างสบายหมด ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพระที่นำทางได้มาอยู่บ้านพรแดนสวงนี้ มีความรู้สึกความสุข และทุกๆคนตั้งแต่มาเซอร์และเพื่อน ก็ดูแลเป็นอย่างดี จนคิดว่าในชีวิตนี้ไม่คิดว่าเจอตัวเองจะได้มาอยู่ที่ดีๆแบบนี้ เป็นเพราะพระเมตตาได้นำทางมา ได้มาเจอที่อยู่ที่ดีในบั้นปลายชีวิตของตัวเองก็ดีใจมาก ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่บ้านพรแดนสวง มีความสุขเหมือนอยู่กับแม่ มีมาเซอร์ มีพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือ ดูแลให้มีอาหารรับประทาน มีสวดด้วยกัน แล้วก็มีการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น